<laughs> บุญหลายว่า อาหารลูกแมวหรือเปล่า อ้าว บุญหลายขู่อีกแล้ว พี่สมหวังกินเพิ่งอิ่มครับ <laughs> พาน้องๆมาสูดอากาศข้างนอกนะครับ แง่แง่เพิ่งให้อาหารเสร็จเมื่อกี้ <laughs> แบ่งให้พี่ๆกินด้วย <laughs> พี่ๆสมหวังนะครับ กินเก่งกว่าเพื่อน <laughs>
มองดู
เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> น่ากินไม่ได้หรอกกัน <laughs> สมหวัง ปกติเราก็ปล่อยให้เล่นเหมือนกันนะครับ ลูกแมว แต่ถ้าแบบ ไม่มีเวลาดูแล้วก็เอาเข้า นี่แหละครับกรงแมวไว้ครับเป็นเต็นท์กันยุงนะครับ
เข้าเต็นท์เลยค่ะให้พี่ๆมาดู
ให้พี่ๆพา
ให้พี่ๆแวะเวียนกันแบบ
สงสัย
มาขู่ ขู่ทุกวันเดี๋ยวก็จำได้เอง
ฮะ
ไม่ต้องออกมาหรอก
เล่นตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ถึงคิวออกครับ <laughs> ยังไม่ถึงคิว เมื่อกี้กินอาหารเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน หมดเกลี้ยงเลย ชึบสมากินเนี่ยกินอิ่มแล้วก็ชิลมากเลย
อืม
<laughs>
อ่าฮะ
เฮ้ยพุงเหลืออะไรเนี่ย ฮะพุงเหลืออะไรครับ <laughs> พุงเหลืออะไรครับ <laughs>
อย่าย้
พุงเหลืออะไรครับ แก๊งนี้ออกมาเล่นหน้าบ้านกันแล้วนะครับ เอ๊ะสมหวังยังมาแจมด้วย เอ๊ะ <laughs>
ำอืม โอ้โหโอ้โห
โอ้เยอะแยะเลยแต่ละตัว ครบทีมเลย เดินไปไหน ไปหาพี่สมบูรณ์
ต้องไปดูพี่สมบูรณ์ พี่สมบูรณ์
ไปไหมไปเจอพี่สมบูรณ์ไหม
ต้องรักษาตัว มา
พี่บุญหลายจะเดินเข้าก่อนเพื่อน <laughs> เอาละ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  โอ้สองตัวทำไมนอนดูแบบ <laughs> น่ารักจัง สมหวังก็นอนดู มีตัวหนึ่งกล้าเข้าไป <laughs> เอาดีๆนะบุญหลายส่งไปเจรจาแล้ว ส่งบุญหลายไปเจรจา รู้สึกบุญหลายจะไม่กลัวแล้วพี่สมบูรณ์ อืม นี่ สมหวังสมหวังว่าตามสบายครับผมจะนอน <laughs> หน้าตาแบบเหมือนจะนอนตลอดเลย
พี่สมบูรณ์บอก ยังจะมากวนกันอีกนะ
อืม นะ นอนดูอะไรกันครับ <laughs> เอาไป เอาไว้เดินไปแล้ว <laughs> เอาไปอยู่ข้างหลังนะ เอาไปอยู่ข้างหลัง
เยอะ
จะกัดกันไหมเนี่ยสองตัวยิ่งไม่ถูกกัน
เขาพักรักษาตัวอยู่นะ
อืม
เขาพักรักษาตัวอยู่
อืม
เข้าใจไหมคุณแม่ <laughs> ทำไมส่งทูตเจรจามาเยอะจัง
อืมไม่รู้ไปเคลียร์อะไรกันนะ อีกตัวเห็นอยู่ตรงนี้นะขยับไปเรื่อยๆแล้ว เหมือนอยากรู้อยากเห็นนะแมวนะ อืม อ้าวสมหวังยิ่งนอนท่าแบบโอ้ย มีอะไรกันก็รีบมีครับผมนอนดู <laughs> อา
สมหวังนอนรอดีกว่า
ผมจะนอนดู
สมหวังไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านครับ
<laughs> ท่านอน
สมหวังบอกไม่ใช่เรื่องของฉัน ฉันจะไม่ยุ่ง
<chuckles> อืม ทำไมจ้องกันไม่เล่นปกติ เอาไว้ว่าโอ้ย ไปดีกว่าไม่รู้ทำอะไรกัน อืม มาบิดๆแล้วก็เดินจากไป ฮะ เอาไว้เอามากินอาหารแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวหนีแล้ว <chuckles>
เพราะว่าเพิ่งนอนตื่น
เอาไปยังไม่เจอลูกแมวส้มนะ เอาไว้เริ่มเห็นแล้วลูกแมวส้มหรือเปล่า เอาไว้ เอาไว้เริ่มเห็นแล้วเห็นแล้ว ว่าแล้วเอาไว้ต้องมาเจอ
สูบลม
เอ๊ะ หรือว่า
ออฟไว้บอกเอ๊ะ
หรือว่าฝากลูกแมวส้มให้กับออฟไว้ไหม
ขู่เอาไว้ก็ขู่เหมือนกัน
มาขู่แล้วก็เดินจากไป <chuckles> เอาไว้ก็อยากรู้อยากเห็นนะเออ
แต่ออฟไว้ก็เป็นแบบนี้กับสมหวังแรกๆ
อืม เอาเอาเอา เอา เอาเอา <chuckles> เนาะสมบูรณ์ พักผ่อนดีกว่าเนาะสมบูรณ์ ครบทีมแล้วเนี่ย
สมหวังง่วงก็ไปนอน
ครบทีมแล้วไม่เล่นกันสมหวังฮะ
สมหวังง่วงก็ไปนอน
สมหวัง <laughs> สมหวังโอ้ไม่พร้อมก็ไปนอนได้ไม่มีใครว่านะสมหวัง
สมหวังบอกผมนอนตรงนี้นานแล้วครับแต่เพื่อนมากวนผมครับ
จะหลับหรือเปล่าสมหวัง
หลับไม่ได้เลยครับ
คุยอะไรกันครับ
มีแต่คนมากวน
อ๋อเหมือนจะหลับเลยอาการเนี่ย ไม่หลับนะครับ <laughs> หลับก็ได้ขอแค่มีส่วนร่วม <laughs> อู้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  แมวออกถนนโอ้ ไปตามหรือไปไล่เนี่ย ไปแล้วเอาไว้ตามลูกไปแล้ว
เอาไว้ไปตามแล้ว
สมหวังล่ะ สมหวังกลัวรถนะครับ
ชอบจริงๆในรถไถนา
<laughs> พี่น้องไปฝั่งโน้นแล้ว
เรียกน้องมาเร็ว เร็ว น้องขับรถไถนาแล้วนะ
<laughs> แมวที่ถูกตอนแล้วกับแมวที่กำลังจะตอน อาการก็จะประมาณนี้นะครับ เอ้า ใครไปไล่ไก่มาแล้ว มีโชคจะไล่ได้ครับ
หรือว่า เฮ้ยกลัวเว้ย
ทำอะไรเอาไป ฮะ ทำอะไรครับไม่พาน เอาไว้มาตามลูกนะครับไม่ใช่ว่าเอาไว้มาเล่นด้วย กลับมาแล้วนะครับ หลังจากไปเล่น นานนานเหลือแต่ออฟไว้ครับตรงโน้นครับ <laughs> ไปหาพี่สมหวังไหมนะพี่สมหวังรออยู่ โอ้ สมหวังแสดงว่ากินเยอะนะครับเนี่ย กินของ ลูกแมวเยอะเลย <laughs> อาการเลยเป็นอย่างนี้นะครับสมหวัง หลับ โอ้อาการคนกินเยอะครับ เขาพากันจะเล่นไปกินก่อนเล่นนะครับ <laughs> โอ้ย พุงกับตัวยู่ยี่เข้าหากันเลยครับ สมหวัง หน้าตาสมหวังครับง่วงนอน ไปไหนไม่เป็นเลย <laughs> หลับแล้ว จะหลับก่อนเพื่อนแล้ว เพื่อนเขายังเล่นอยู่เลย ตัวเองจะหลับแล้วครับ <laughs> ดูแต่ละตัวน่าจะขี้เกียจกันแล้วนะครับ โน่นครับ <laughs> หรือว่ายังไม่ขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ